เอาอันนี้คิดเห็นเขาแต่ครั้งกำลังอนุมเป็นสาวบ่าวขน้องคือกันจะเดิกฝันเด้อเจ้าผู้โดนไปสิเท่าสิเท่าเฮาเห็นแต่บอนอื่นมีแต่เฮาแต่ซืนแนวอันอื่นบ่คิดพอกำลังสิ่งบ่าวสาวคิดเห็นเข้าไปหนาจะหวังเลยน้องว่าสิแก ว่าสิแก ว่าสิแกเห็นละแต่พอแต่แม่ผู้เพิ่นเท่านี่ละแม่นแก่แล้วละเฮานั่นก็แก่น้ำอันความตายบ่คิดเห็นอีกซ้ำกำลังอนุมยังเด็กบ่หัวซาน้ำยังมนไปกับโหแล้วผู้เฒ่าจมเจ็บแอวเขาละบัดหัวควรเล่นติเป็นสัมผัสว่าสัมผัสว่าสัมผัสว่าพวกนั้นแล้วผู้น้อยอารมณ์สีกาฟังเสียงลำนี่ละแม่นแล้วให้หัวใจเจ้าหำฮ้อนตกมาตอนวางนี้เป็นสาวใหญ่เต็มคิงสิได้มีผัวสมลูกเมียเฟียข้างตกมาปางข้าวนี่คือตายเจเจเน่งความสนุกมวนแม่กะเศร้าเล่นเลิกไป เอาอันนี้อันความมวลนั้นบ่ได้ละว่าสิเตากลับคืนแต่จิตใจของคนระวังเขาสมัยนี้มีแต่หันไปเบื้องความมีมีมังอันความหลังเลิกแต่ละเขาข้างไปบ่าวสาวบัดนี้งมงูได้ตันหามีมากความอยากมีอยากได้ผู้ใดขึ้นเลือนคนสดละวนใจเหมือนกับผัวเมียทั้งคู่เห็นนั่นแล้วแต่หมู่เพื่อนบ้านเขาสิสั่งอย่างใดครอบครัวเฮานี่ละแม่นยันได้กระตุกตำคำหมายคนรุ่นเล่าเข้าเดียวตำเขายังไงนามไอ้นาวาสนาตอนนี้ฟังเอาเด้อพอวาสนาได้คู่ผู้เหมาะสมถูกต้องกับพังสั่งมั่งมีสองสามปีละผู้แต่งงานเลยบ่มีอย่างงางมูลูกสองสามเกิดแต่ละไปนาคิดบ่นอตกบางนี้คิดพอแต่น้ำมาสับสมบัติอยากบังมีเป็นดีสุวรรณบ่มีเป็นเห็นแต่ทางโลกแล้วก็ซอยบ่อยเกิดใหม่ทรัพย์สมบัติละสิให้พวกเขานั้นอยู่ใสเสือกผูกข้อนี่ละแม่นแล้วได้กระตึมไม่มีหลายพวกหญิงชายควรคิดติต้องเอาไว้อายุหลังไอ้แต่นับมือหน่อยถอยลงคงอวยเมื่อความงามเมิดความสวยเหลวหลังและหน้าลุงป้าสู่คน นี่ละพ่อแม่เอ๋ยเกิดมาโดนอายุหมดไปแล้วหลายปีเอินคนแก่มีหลานเล่นและลูกเต้าเต็มบ้านขับพาลานบ่ทันนานคำนวณได้หลายปีก็ต้องจากภาคผัวเมียลูกเต้าไปแล้วบ่เต้ามาภรรยาหรือผัวแพงก็ไป ส่ง เด้นอหอดแต่ดอนภาษาเผาแล้วก็เลิกลากลับมาบ้านเฮือนซานผัดว่างเป่าเห็นแต่หน้าลูกเต้าโตเจ้ากะบ่มีให้นาหนาดีเงินคำแก้วงัวคุ้ยมามิงเอาไปนำบ่ได้เอาให้กะบ่เอาเฮ้ย นี่ละองค์พระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสสั่งเทศนาให้ประชาชนฟังอย่าดักนอนเงาง่วงให้ตึกตวงเอาไว้คำสอนพระองค์ว่ากรรมฐานภาวนาให้คิดพอจังสันพระองค์เมาอยู่บ่เศร้าเป็นห่วงเฮาชาวพี่น้องเรื่องเกิดแก่เจ็บตายกิเลสลายมัวเมา ซองบ่เห็นภายหน้าอาวิชชามันหุ่มมุงบังโลกอยู่พระองค์เทศให้หูฟังแล้วก็เลิกไป บาปกับบุญนี้ก็ได้นำทรงอานิสงส์บัดเวลาเฮาตายทรงทางสุดท้ายทรัพย์ทั้งหลายมีไว้ในเฮือนสั้นแน่นอังเป็นเศรษฐีมีมังเป็นพ่อหน้าพ่อค้าหาไว้คู่สู่คนพุทธองค์เพิ่นพ้นละทุกอย่างเห็นหมดอันทรัพย์สินเงินทองสิ่งของเฮานั้นมันเป็นของดึงไว้เวียนวนอยู่กับทินเอิ้นว่าปอกสุบตีนพาเฮาย่างบ่ได้วนยงหอดมือตาขาย มีทรัพย์หลายเพิ่นบ่ห้ามตามสัตว์มนุษย์โลกหาไว้กินและไว้ใส่บำเพ็ญสร้างส่วนบุญบาปกับบุญนี่นั่นมันเป็นคู่คือเงาเฮาไปใส่กับไปนำว่าดังเงาเฮานี่เฮาทำนี้เอาไว้บุญกำนำส่งเวลาหมดหมดเมียนไปขึ้นสู่สวรรค์ไผทำบาปว่านั้นมันดึงจองบ่มีเศร้าพาเมื่อเฮาตายไปนี่บาปกำนำตองพาไปตกในห้องอบายภูมิพื้นที่ มันหลีกหนีบ่ได้ผู้ใด สร้าง ว่าอย่างใด พ่อแม่เอ้ย นอ โอ้ยละนาม โอ้ กินข้าวอิ่มไหมๆมายาวไหมๆมันก็เมื่อยหอบสารบัด <laughs> เอ้า ผิดตกจังได้ก็กราบขออภัยพี่น้องไว้เด้อ เอาอันนี้พุทธาองค์จังในละบวงทั้งสามเสือกผูกข้อละคัดปอกผูกซอคัดปอกสูบตีนเพิ่นแก้หมดทั้งสิ้นละบ่ได้ห่วงน้ำหยังอันทรัพย์สินเงินทองละไปของนอกไก่ผู้ส่วนวิหารใดมันบ่ติดตัวไปคือจังบุญเฮานั่นพระองค์เฮาเว้าว่าเว้าว่า บอกว่าส่วนละว่าบุตรพันยาเป็นนั่นเดบโคสมโคสร้างกรรมไว้สัวข้าวและเป็นเครื่องจองนาวทำละให้เกิดโมหะจิตนั้นเดว่าเป็นของตัวต่อไปบ่หยุดอย่างอาในจังคนละบุสังขันบ่เทียงหลังเทิมป่าลาหากะวังทิมมากลายย่ำเจ็บเป็นตายนั้นไผมันคนส่วนคนละส่วนคนละส่วนคนละส่วนอาศัยเพียงความมวลสัวคณะทอนั้นบ่เป็นมันแก่นสารพระองค์หนีจากบ้านก็เป็นห่วงอย่างมุดปรารถนานิพพานบ่ประสงค์ไม่ใบอันในพระเวียนตักละเวียนตายเวียนเกตพระองค์เปิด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 ก็เปิดสิ่งนี้จะหนีพ้นโลกคนไผแหละก็สนใจโดยฟังก่อนผมว่าเด้อคุณพ่อเด้อคุณแม่เอาอาล่ะพี่น้องพี่น้องทั้งเพื่อนนมขน้องพระองค์ห่วงพี่น้องอย่าประมาทเลือนไหลเรื่องเจ็บตายของคนบ่สองหวนเห็นในถึงตายเจ็บตายไข่ผู้ตายหงตายหาหาเวลาบ่ได้ตายแท้เมื่อใดสิตายแท้เมื่อใด นี่ล่ะพ่อแม่เอ๋ยผู้จังหนึ่งพันเว้าไว้เท่าสะก่อนสิทำบุญว่าสันว่ารักษาศีลกินทานห่วมกันกับชาวบ้านบ่ทันนานผัดตายจอยหนีไปแต่ยังหนุ่มบุญกุศลเลยบ่ได้ทำสร้างแต่อย่างใด ผู้ตายไปนั้นบ่ได้สร้างก็อานิสงส์บัดเขาจมใส่กะโลงแม่นหยังสินำอยู่แนวสิสู้เฮาให้ไปสวรรค์เห็นแง่เด้อคุณพ่อคุณแม่อ่อนซ้อนใจบัดหาเท่าจังมาเว้า ว่าคำ ฮอน เฮาก่อนตายนี่นั่นให้สร้างก็ทำบุญแน่เด้อผู้บ่มีเงินคำไปรับหูรับตาจำศีลภาวนาส่วนบุญคุณล้นบุญกุศลเฮานี่มีย้ำจังว่าถึงชาตินี้ชาติหน้าเมื่อฟ้าสู่สวรรค์เฮ้ย อันนี้นั่นเรื่องชีวิตของมนุษย์พ่อแม่เอ๋ยเกือบสิคือกันหมดโลกคนเฮานี่พระองค์นี้ไปแล้วเหลียวหลังยังเปลี่ยนห่วงส่วนสัตว์โลกทั้งปวงโลกวนเวียนอยู่ใดบ่เห็นหม่องบอนสีไป พระองค์เทศบอกไว้เห็นปองกรรมฐานและวิปัสสนาญาณส่องหวนเห็นแจ้งแสดงถึงทางด้านอานิจจังตั้งบ่เที่ยงว่าทุกขังอนิจจังอนัตตาเกิดเป็นทุกข์บ่แล้ววนยุ่งหอดมือตาย อานิจจาวังไว้มายาปฏิรูปของหลอกลวงยึดไว้ ของหลอกลวงยึดไว้หลงมองบอนสิไปศีลสมาธิปัญญานี้ก็ได้มวลหมู่ปรึกษาพิจารณาตัวตนสิแม่นจริงหรือไม่ตัวอยู่ใสมาลงว่างเอาไปวางคนละบอน คิดเบิ่งแล้วอ่อนซ้อนองค์พระพุทธเจ้าสั่งมาหูอ่านเห็นอันนี้เป็นรูปร่างคือหางคือแขนขาอยู่ในกายาเฮาแยกผงกันไว้อันได้เป็นคนแท้ตัวตนตนเพิ่นว่าอันได้เป็นคนแท้นี่ตัวตนเพิ่นว่าไผผู้มีปัญญาจังสิคิดรอบใดเห็นหูว่าแก่ใจ คันไผละเลิกได้สิพ้นจากความทุกข์ให้ยึดถือจริงจังจังสิดีไปได้อาศัยปัญญานั้นเป็นแสงเทียนแจ้งสว่าง สติเขาครอบครองรักษาใจให้มันปันนั้นจังสิไว้จังสิตั้งเทียงได้สมซื่อสมาธิอันพุทโธธัมโมโหกันสู่แรงเศร้าใจบ่เบาถึงขันภาวนาคือว่าบ่เห็นดอกเด้อสันฟ้า มีมันกวาง พา นิพพาน วิมานกวางพานิพพานโอ้ย นอ โอ้ยนอ กินข้าวแรงไปพี่น้อง สวัสดีพี่แรมนะครับ สวัสดีเอ่ยอ้ายน้องนุ่งฟุ้งหลานสุขุสุขคนเด้อ ทั้งพ่อทั้งแม่สุขุสุขคนนะครับ เอาเสียงล่ำเสียงแค้นซอยบำบัดซอยเด้อพี่น้องเด้อ เอาอันนี้เพิ่นว่าสังขารนี่แปรผุนตีนเปลี่ยนป่าดูดคือตีนเปลี่ยนหนวนเวียนนี่ละเป็นจังเราเลี้ยวซาอยู่บ่เศร้าแรงและเศร้าผู้สาเปลี่ยนเวียนหมุนบาปหรือบุญไผมันแข่งกันบ่มีได้มนุษย์ในหนห้องโลกาฟ้าหอต้องมีเสือกผูกคออนิจจานันดาผู้สายเส้นจองจุงตัณหามัวมืดยุงมาคือเมฆมาหิมายากเดนอเดนอสิได้ไก่ไล่ละผู้ห่างไก่นี่พ้นมีแหละแต่โคดมเจ้าอันหนงเดี๋ยวเสด็จจากอยากดอกคู่ละสิคำไปลอยนำแม่กระแสเพิ่นว่าลูกอันเฮานี่มันบ่แน่คันแนวแน่คือละครทุกหรือมีกรรมกรรับกินสินจ้างแล้วแต่บุพเพสร้างกังละผู้ใดดอกคนเฮาบอกบ่อนใดปะดุดดำนาละครต้องมีนาวมีละวันประจำอยู่ไผมันมีอาการเจ็บไข้ไผมันก็สันสุขมีละวิโยกจากไข่ผู้ไหลหน่อยแก่ค่อยเห็นละจะเป็นจังสังละจังในว่าสังขารในวัฏสงสารวนเวียนบ่มีเว้นหอมแล้วเหม็นเหม็นแล้วหอนเหมือนละครเขาว่าเขาว่าอานิจจาวัฏสังขารามันบ่ตั้งเถียงมันคือดำนังนิทาน กฐินนี่พอกันเด้อพี่น้องเด้อหลายมองหลายแจ เอาอันนี้เป่าเจ้าเป่าหมอแค้นเจ้าเป่าเล็งเจ้าเล็งหมอแค้นเจ้าเล็งเจ้าบ่เล็งเสียงคอยบ่ดังนึกมาพอปานนี้ได้ยินกุดโตผู้มันขันค้อนห้องทรงจากพ่อลุงและแม่ป้าผู้หันใส่กันและเห็นผู้พากันจักดังอวังละวันทีบ่าวหมอลำละกยันทีเด็กผู้ไก่เขาวังเขาได้ยินเขาอ่านห้องเจียมวังบ่หลอมันมาออเสียงแสมให้ทั้งเอาขันฟังไปฟังมาคือจังหมอลำเอ็นอันหมอแค้นหมอแค้นเอินอันลำเอ้ยท่าน้องเน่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 บ่แม่นนางนี่ละแม่นแท้แท้มาเอินผูกขาพี่บ่ลำละก็หยุดอยู่ท่าเข้าหนึ่งเลยหายตกตายไว้มันตัวบ่ให้กูหลงซาสู่สังจาแนวนี้เป็นตาหน้านายยังมีหลายกว่านี้เป็นบันละบอนเด่น สวัสดีครับโชคดีสุขุสุขคนครับ